หนึ่งปี หนึ่งปีกันแล้ว หนึ่งปีกันแล้ว
จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย
โอเคขอบคุณมาก
สิ่งที่ฉัน
เฮ้ยขอบคุณจริงๆเลย
ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยว
เธอบอกกันให้รู้
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนชีวิตฉันไป
เราต้องถ่ายรูปนะ
อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
ลุยร้องกันไปเลย
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตนั้นดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย
ครับผม ดู
เมื่อได้มี
ร้องต่อไป
เธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจเพื่อเธอเท่านั้น
โอเค
รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากฮะอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆแต่ว่าในสคริปต์เขาเขียนว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่รู้มันคืออะไรก็เลยไม่ได้ถาม นะฮะก็ขอบคุณมากๆที่มานะครับผมก็ข้างหลังนี่เป็นลูกค้าเข้ามาด้วยป่ะครับเนี่ย ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ คุณเก๋ด้วยนะครับคุณแก๊ปด้วยครับพี่ปูเป้ด้วยครับที่จัดอย่างนี้มาให้ผมก็ ผมก็ชอบอะไรอย่างนี้แหละผมก็เขินๆหน่อย อาจจะดูอาจจะดูไม่ค่อยแสดงออกแต่ว่าผมก็เขินๆอยู่นะ ขอบคุณมากฮะ เอาอะไรครับคุณแม่ อ๋อแจกอีก คุณแม่รอเสื้ออย่างเดียวตอนนี้ นะฮะก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณเอ่อก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณคามาดนะครับขอบคุณคุณแก๊ป คุณเก๋นะครับทีมงานคามาดทุกคนพี่ปูเป้นะครับที่แบบให้โอกาสผมมาทำงานด้วยนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ก็ก็ดีใจนะครับที่ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเอ่อตัวเพตตี้ดอครีมกันแดดละอองน้ำเนี่ยขายดีมากๆก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการขายดีนะฮะก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่แล้วก็ก็ถือว่าสำเร็จด้วยก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ หวังว่าจะได้ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณนะครับเอ่อเรียกว่า พี่ๆนะครับผมที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเป็นผู้ประกอบการของทางคามาดนะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ สั่งซื้อสินค้าของทางคามาดนะครับไปเรียกว่าขายไปจำหน่ายแจกจ่ายกันต่อนะฮะก็ถ้าขายดีอย่างนี้ก็ขอให้สั่งกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็รวมถึงทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ทั้งที่เล่นกิจกรรมเข้ามาและไม่ได้เล่นกิจกรรมเข้ามานะครับผม ก็ ขอบขอบคุณไม่ร้องอยู่แล้วแต่ว่าได้ก็ได้ ไม่เป็นไร เอาแค่เอาแบบว่าขอบคุณขอบคุณที่มาแล้วก็ยังไงวันนี้มาแล้ว